ลำต้นอ้อ
ง
ต้นอ้อดาเหลา
เออต้นอ้อดาเหลา
ต้นอ้อดาเหลา
ครับฮะ ผมไปจีบเขาเขาไม่จีบผมู
ก็เป็นล กศิษย์หลวงปู่ใด
เหรอเอ้า
เออ เคยไป
ฮะ หลวงปู่ใดที่
อุปถากหลวงปู่ใดอยู่เขื่อนอุบลรัตน์
คืออนุบลรัตน์
เออ
นะครับก็เราก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อด้วย
เพราะว่าผมเห็นผมที่เคยไปแล้วเคยเห็นแต่เราก็ไม่เคยรู้จัก
นะครับ ฮะ ครับผม
อนุรักษ์วัฒนธรรมไว้ค่ะต้นอ้อรัตนาดาเหลา
อืม อืม โอ้ใช่ใช่รัตน
นั่นละ
<laughs> ช่ำด้วยโอ้พูดหัวใจตกว้ามเลย
สวยสวยคนนี้สวย อืม
10 ปีล่ำ20 ปีล่ำจังมิ้นไม่เห็นกวงมายามมังเขาขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าเที่ยเดียวเนาะตนอ้อเอ้ย
อืม
นะ
ก็ บอกอ๋อบอกรู้จักสิริพรบอกว่ารู้จัก
ครับแนะนำให้รู้จักหน่อยนะผมคุยกันไว้ระดับหนึ่งแล้ว เหตุผลก็คือความสวยเขานั่นแหละอันที่สองความสามารถ
อ่า
แล้วก็หมอลำเคนก็หล่อนะ
อืม
แล้วก็ลำ โอ้ยสนุกมากอยากจะรื้อฟื้นสิ่งเหล่านั้นไว้
อืม
นะครับสถาบันการศึกษาก็ฝากไว้ด้วยเด้อ นะครับมีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนาะ พี่ครบชั่วโมงหนึ่งหรือยัง
ก็จ้างมาเป็นอาจารย์พิเศษก็ได้เนี่ยอย่างมหาลัย
ได้ งบประมาณเขาเป็นพันล้านอย่าไปกลัวเลย
มหาสารคามเนี่ยปานเกณฑ์รากแก่นนี่เป็นอาจารย์สอนพิเศษอยู่ตรงนั้น
ถูกต้อง ถูกต้อง นะมันไม่ได้เสียหายอะไรหรอก
อืม อืม
ดีเขาเรียกว่ากูรูก็คือคนรู้จริง
อืม กูรูไม่ใช่กูรู้นะ
ๆกูรูมันก็อันเดียวกัน
นะ <laughs>
<laughs> ครับ
อืม
เอาว่าอย่างไงครับครบชั่วโมงหนึ่งหรือยัง
อีกสัก3 นาที
เอ้าเชิญครับ
เอาสัก10 นาทีชั่วโมง 10 นาที 8 9 10
ครับผม วันนี้เราเพิ่งจะขึ้นสดใช่ไหม แหม
เป็นปีแล้ว <laughs>
ครับเป็นปีแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะมีพื้นที่รู้จักกันค่ะรู้จักกันค่ะ
อ่า เออรู้จักนะบอกรู้จัก หมอลำสิริพรน้อยบอกว่ารู้จัก
อ้าวก็บอกชื่นชมชื่นชมนะฮะเขาลำ เขาร้องก็ดีรำก็ดี
อืม
นะครับ ก็ สวยด้วย
สวย อืม
งามงาม นะครับก็เคยคุยนะทางไลน์เคยคุยอยู่เคยพูดอยู่ว่า
ว่า
ช่วงนั้นไอ้วิบวับยังไม่มาน่ะ
อ่า
เราก็จะทำเป็นอย่างอื่น หมายว่าจะเอา มาโชว์ในงาน
อืม
คุณสมบูรณ์ Channel นะครับสมบูรณ์ไม่ต้องพูดถึงหมอลำรัตนาดาเหลานะ ผมไม่มีสิทธิ์แล้ว ผมมีสิทธิ์ตอนนี้กลับบ้านก็ไม่มีแล้วครับ <laughs>
<laughs> อะไรเนี่ย
จะหลงอีกใช่ไหม
<laughs> อะไรเนี่ย
<laughs> อะไร
อะไร
<laughs> ดูคุณ พูดกับพ่อไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> คุยไปคุยมา คุยไปคุยมา
คุยไปคุยมาก็ดูแม่หันหลังให้นะ
ดึงเข้าป่าไปซะแล้ว <laughs>
นึกเข้าป่า นึกว่าจะขึ้นสวรรค์ใช่ไหม
เออ
<laughs> เที่ยวทางลกเที่ยวทางหกลกหกลง
ขอบคุณเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับ
นั่น ครับ
ก็ BangkaewMedia นะครับ
อืม
ก็ขอบคุณท่าน
ครับผม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.แหวนทองนะครับท่านสอนอยู่มหาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยที่
ครับ
จังหวัดนครปฐมนะครับ
ครับวิทยาเขตของขอนแก่นร้อยเอ็ดเลยมีหมดเลยนะครับโคราช
มีหมด มีทั่วอยู่ทั่วประเทศ
ครับ
นะครับ นะก็วันนี้ก็ มาช่วยงานท่านนะ
ขอบพระคุณครับ
ก็เห็นว่าจะมีทำโปรเจกต์โน่นโปรเจกต์นี่เยอะแยะเลยนะครับ
<chuckles> ครับโปรเจกต์
เนาะวัน <laughs> จองโปรเจกต์นะครับ <laughs> นั่งเรือไปกลางทะเลไปเห็นเกาะบอกว่าจะไปยึดเกาะเขาอีกแล้ว
ครับผม <chuckles>
<laughs> ขับรถไปที่ไปเห็นภูเขาสูงๆอยู่แถวๆ
ครับ
เมืองกาญบอกว่าน่าไปอยู่ข้างบนไปสร้างไปอยู่ข้างบนอีกแล้ว
ครับ หมดครับ
<laughs> เจออะไรไม่ได้ครับ <laughs> เพื่อนผมคนนี้
<chuckles> <chuckles>
<laughs>
ทำโปรเจกต์
จองโปรเจกต์จริงๆนะครับ
ฮะ <chuckles> ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปให้ได้นะครับแล้วจะไปหาบ้านให้คุณรัตนาอยู่ด้วย
<laughs> นะ โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาทักทายนะครับมาเป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วก็ ศิริพรน้อยสมบูรณ์ด้วยแล้วก็หมอลำเดชาน้อยสมบูรณ์ด้วยนะครับ
ครับ
อีกหลายๆท่านที่เข้ามารับชม
เป็นตาฮักเป็นตาฮักทั้งคู่เลย
รับฟังอยู่นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นโอกาสที่หลังจากปีใหม่มาหลังจากงานบันเด็กมา
ครับ
ก็เราก็ได้หยุด ไลฟ์สดมานานพอสมควรวันนี้ก็มาทบทวนความจำอีกทีหนึ่งนะครับก็ไม่แน่นะอาจารย์วันไหนว่างๆเราต้องหาเวลาว่างเอาวันละชั่วโมง
ครับผม ครับครับ
แล้วก็ไลฟ์สด
อืม
อาจารย์ก็อยู่เนี่ยแหละอาจารย์ก็ส่งเข้าไปแล้วก็ผมก็อยู่ที่สถานีนะครับ
ก็เข้าไปข้างในได้ ครับครับ
ก็พูดคุยกันนะครับจัดรายการวันละ1ชั่วโมงก็ยังดีนะครับ
ครับ
เนาะก็หลายๆคน ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับวันนี้ลำลากันไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับมันเป็นจองลองแซงแลง
บ